สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสรรหาธรรมนะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่เราจะมาสรรหาธรรมกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเจ้าเครื่องนี้ เครื่อง IPL หรือว่าเครื่องเลเซอร์กำจัดขนนั่นเองค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสรรหาธรรมของเราด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเจ้าเครื่องนี้ก็คือเครื่อง IPL หรือว่าเครื่องเลเซอร์กำจัดขนของเราเนี่ยเองนะคะ ค่ะ เจ้าเครื่องนี้ก็จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ย แบบนี้ เจ้าเครื่องนี้จะมีทั้ง หัวเลเซอร์หน้าใสแล้วก็เลเซอร์กำจัดขน เนี่ย หัวสีนี้ สีเหลืองเนี่ย ก็คือหัวเลเซอร์กำจัดขน ส่วนหัวสีแดงตัวนี้จะเป็นหัวเลเซอร์หน้าใส ซึ่งมันสามารถถอดได้ จะถอดเปลี่ยนได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เสียบเข้าไปเหมือนเดิม ค่ะ ก่อนที่เราจะใช้เจ้าเครื่องเลเซอร์กำจัดขนนี้ เราก็ต้องอาบน้ำหรือว่าทำความสะอาดบริเวณที่เราจะเลเซอร์ขนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำการ โกนทำความสะอาดโกนบริเวณที่เราจะกำจัดขน เริ่มโกนกันเลยค่ะ เริ่มที่แขนก่อนแล้วกันนะคะ เมื่อโกนเสร็จแล้วเราพร้อมที่จะใช้เครื่องเจ้าเลเซอร์นี้แล้วใช่ไหมคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็ ก่อนที่จะไปเลเซอร์ต้องใส่แว่นก่อน ต้องสวมแว่นก่อน ไม่รู้ว่าเขาสวมด้านไหนนะ อันนี้สวมเพื่อถนอมสายตาของเรา จะเป็นแบบนี้ พร้อมที่จะยิงแล้วเนาะ สวมแว่นแล้วก็โกนเรียบร้อยแล้ว ก็เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ นี่ก็จะมีเสียงติดขึ้นมา อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดกดค้างไว้ อันนี้เปิดได้แล้ว วิธียิงนะคะ เราก็ยิงจากระดับต่ำสุดไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ตามสภาพผิวที่เราทนได้ค่ะ เจ้าเครื่องเลเซอร์นี้เราจี้เข้าไปที่ผิวเรา มันไม่ยิงให้เลยนะคะ ถ้าจะยิงให้เราต้องกดตรงนี้ นี่ อย่างนี้มันจะมีแสงขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันยิงอัตโนมัติ เราก็กดที่ปุ่มนี้ ค้างไว้ นี่จะมีเสียงติ๊ดขึ้น เราจี้ไปเลย นี่ก็จะยิงให้อัตโนมัติ สภาพระดับที่1 ผิวพอทนได้อยู่ ปรับระดับเป็นที่2 ที่2ก็ทนได้ 3 3เริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว แต่ มีกลิ่นไหม้ขนขึ้นมาด้วย แต่ที่ระดับที่แคทเคยใช้ก็คือจะเป็นระดับที่3เราก็ยิง ไปเรื่อยๆ จนทั่วบริเวณที่เราต้องการกำจัดขนไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเลเซอร์ขนเสร็จแล้ว เราก็ทาครีมบำรุงเนี่ย ครีมบำรุง เป็นเจลอะโลเวล่าว่านหางจระเข้ อันนี้แค่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่น ใกล้บ้านเลยค่ะ ก็ทาครีมบำรุงได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเจ้าเลเซอร์กำจัดขนนี้นะคะ ในช่วงเดือนแรกนะคะให้ทำทุกๆ 3-5 วันนะคะ ส่วนเดือนที่2นะคะ ให้ทำอาทิตย์ละครั้งค่ะ แล้วก็เดือนที่3นะคะ จะเป็นการทำอาทิตย์เว้นอาทิตย์ค่ะ แล้วก็เดือนที่4ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น ทำเดือนละครั้งเท่านั้นค่ะ ค่ะ แล้วมันก็จะช่วยให้ขนของเรานะคะ ดูเส้นเล็กลงอ่อน เป็นขนอ่อนลงอะค่ะ ไม่แข็งไม่เส้นใหญ่เหมือนก่อนค่ะ ค่ะสำหรับเจ้าเครื่อง IPL เครื่องนี้หรือว่าเครื่องเลเซอร์กำจัดขนนะคะ จากประสบการณ์ที่ใช้นะคะ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้แค่สั่งมาจากใน Shopee นะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามให้กับช่องสรรหาธรรมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ